อีกตัวหนึ่งครับ ป๊าด อึ่งเผา คือสิได้เลาะเอานำฝั่งแล้วครับนี่ เบิ่งครับ อุ้ย ติดเปียดอยู่เทิงฝั่งครับ ป๊าด เบิ่งท้อง เบิ่งท้อง อุ้ย ไข่เด้นี่ ไข่ เอ้ย ครับพี่น้อง กำลังโคมกันเลย เป็นคู่เลยบัดนี้ โอ้ นี่ เอ้ย สองตัวครับพี่น้อง หาเก็บเอานำโคกนี่แหละครับ บ่ค่อยหลายครับ มันอยู่ในน้ำดอก แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ครับ อีกสองครับ อยู่ในเงาไม้ เอ้ย เบิ่งครับ ตัวใหญ่ๆ เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกนะครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ นี่บ่าวทิวสิพามาไต่อึ่งครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ครับ ฝนตกแฮงขนาดครับ หว่างตี 3 ตี 4 ค่อนสิแจ้งเนาะ มาครับ มื้อนี้บ่าวทิวพามาแต่หัวค่ำเลยครับ อุ้ย ฝนตกแฮงขนาดเด้อครับพี่น้อง น้ำเป็นตาหลายขนาด ไปครับ ไปเบิ่งครับว่าอึ่งสิได้บ่ครับมื้อนี้ ฮ้องอยู่ครับ
พี่น้อง ตัวแรกแหกหมานครับ อึ่งยางนี่ โอ้ย เมื่อคืนพัดบ่ได้มาครับ นี่ ป๊าดครับพี่น้อง ไข่อึ่งเลยนี่ มีแต่ไข่อึ่ง เมื่อคืนฝนตก บ่ฮู้เลยครับว่าฝนตก เพราะว่าแถวล่างบ่มีฝนจักเม็ดครับ ขี้ดินทรายไงกุ๊บขีดเลยขี่รถมา
ครับพี่น้อง น้ำเป็นโหงพุ้น หนองนี่นี่ครับ มันเป็นหนอง อู้ พุ้น พุ้น ฟังเสียงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเป็นจังไดนี่ มีแต่ไข่อึ่งตัวนี้มันดินนี่ โอ้ น้ำมันลงเร็วแฮงครับ แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกหนักขนาดเด้ พี่น้องครับ อุ้ย แบบไง พี่ พี่ ป๊าด อึ่งเผาครับ แม่บักใหญ่เลย เบิ่งหน้าครับ เบิ่งหน้า เออ กำลังออก อีกตัวหนึ่งครับ ป๊าด อึ่งเผา คือสิได้เลาะเอานำฝั่งแล้วครับนี่ เบิ่งครับ อุ้ย เป่งๆ เลยครับนี่ อุ้ย อีกตัวหนึ่งครับ อุ้ย หาจับแต่นำฝั่งครับ เพราะว่าน้ำหลายแฮง เดี๋ยวสิลองเฮ็ดแนวตักเบิ่ง สิได้บ่ครับ อุ้ย อึ่งเผาครับ อันนี้อึ่งหวายครับ อุ้ย
นี่ครับ ฮอดหม่องแล้ว ได้ยินแต่เสียงครับ ย่างนำมาฮอดหม่องครับ พี่ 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 โอ้ เห็นบ่นั่น ทันบ่ ทันบ่ เอ้ย อึ่งเผาครับ ตัวเป่งๆ เลยนี่ ป๊าด โอ้ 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 ชึบ นี่ นี่ครับ ชี้ ไข่เบิดเลยตัวนี้ ท้องแปดเลยแปดเลย ฝนตกแต่เมื่อคืน อันนี้คืนสองมาเก็บทีหลังครับ ชึบ โอ้ย เอฟเอฟครับ เอฟเอฟ ป๊าด ครับพี่น้อง ติดเปียดอยู่เทิงฝั่งครับ เปิด เบิ่งท้อง เบิ่งท้อง โอ้ย ไข่เด้นี่ ไข่ เอ้ย เอ้ย ครับพี่น้อง กำลังโคมกันเลย เป็นคู่เลยบัดนี้ เอา นี่ เออ พุ้น พุ้น เห็นบ่ ลอยองโลงอยู่ อุ้ย เอามันจังไดล่ะ เมื่อคืนนี้น้ำขึ้นฮอดพุ้นเด้ครับพี่น้อง ประมาณ 4-5 เมตรได้อยู่ดอก คิดว่า เพราะว่าเห็นฮอยน้ำ เบิ่งๆ นั่นมันกำลังไหลไปนะ อึ่งติล่ะครับนะ ถือว่าลงเร็ว เพราะว่าน้ำมันไหลมาแต่เทิงพุ้นครับ มันก็สิไหลลงล่างไปเรื่อยเนาะ โอ้ย ยั่วยวนแฮง จังไดเนาะ หลายโตพุ้น อยู่ทางฝั่งพุ้นก็มี โอ้ย นี่ครับ แนวเฮาสิเหาะสิได้นี่ มันอยู่เทิงฝั่งนี่ครับ เอ้ย เอฟเอฟคือกันครับนี่ นี่ อ้าย นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้ย เนื้อเป็นตาหลายแฮะ ไข่ก็น่าจะออกแน่แล้วครับนี่ เพราะว่ามันไข่ตั้งแต่เมื่อคืนพุ้น มาแล้วครับตัวหนึ่ง เอาที่มานั่งอันนี้ นั่งอันนี้ ปล่อยให้มันฮ้องให้มันเต้นมาหา เพราะว่ามันเลิกมันเอาเลย ได้ตัวหนึ่ง นี่ อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ย แมงเม่ากันแล้ว พุดพุดพุด ไปแล้ว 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 นี่ ซุมนี้น่าจะไข่แล้วแล้วล่ะครับ อึ่งหวายครับพี่น้อง นี่กระดูกอ่อนกว่าหมู่แล้วครับนี่ กินแซ่บครับ นี่ อึ่งหวายครับพี่น้อง โอ้ย นี่ไผบ่เคยลองครับ ลองก็ได้นี่ กระดูกอ่อนกว่าหมู่ครับ ยำกระดูกตายเลยนี่ นี่ครับ โอ้ โค้มกันตัวนี้ เห็นตัวเดียวเลยทีแรกครับ เบิ่งแมงเม่า โอ้ย ครับ อีกคู่หนึ่งครับ โอ้ย แมงเม่าก็เริ่มมาแล้วครับ อุปสรรคในการไต่ครับ เข้าตอมหูตอมตาเต็มอยู่ครับ กำลังโคมกันเลย อาหารอึ่งมาแล้ว หนึ่งในป่าหญ้าครับ เอ้ย เบิ่งติล่ะ แมงเม่าหลายแฮงพี่น้อง โอ้ เต็มหน้าเต็มตาแล้ว ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้น่าจะไข่แล้ว เฮ้ย ตัวนึง โอ้ย แมงเม่าหลายแฮง แมงเม่าขี้หมาบัดนี้ ตัวน้อยๆ นะครับ ตัวนึงครับนี่ สองตัวครับพี่น้อง หาเก็บเอานำโคกนี่แหละครับ บ่ค่อยหลายครับ มันอยู่ในน้ำดอก แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ครับ อีกสองครับ อยู่ในเงาไม้ เอ้ย เบิ่งครับ ตัวใหญ่ๆ เลย โอ้ย แมงเม่าก็หลายแฮงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สามคู่ครับอยู่นี้ โอ้ย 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 โดด โดด กลิ้งกลุงกลุงลงมาเลย โอ้ย ป๊าด ใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง เอฟๆ เลยดิ โอ้ ครับพี่น้อง ไต่บ่ได้แล้วครับ เบิ่งพุ้น อุปสรรคอันใหญ่หลวง เบิ่งพุ้น บ่าวทิวเปิดไฟให้มันลงน้ำพุ้น แมงเม่าหลายแฮงครับ โอ้ นี่ครับ มันมา เสียงอึ่งฮ้อง เอิ้นมันมาครับ นี่ครับ นั่งหลบภัยจากแมงเม่า เปิด บ่ได้เปิดครับ ปล่อยอึ่งฮ้อง มันก็เต้นมาครับ ไปแล้วครับ โอ้ เอฟเลยครับนี่ เออ ตัวแบบใหญ่ได้เลยครับพี่น้อง เต็มกำมือเลย นั่นๆๆ อ๋อ แมงเม่ากับพวกแมงเม่าครับพี่น้อง โอ้ เข้าหูเข้าตาหมดแล้ว อ๋อ ครับพี่น้อง แมงเม่า แมงเม่าครับ เบิ่งพุ้น บ่าวทิวเปิดไฟให้มันลงน้ำ อู้ หลายแฮงครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แมงเม่าเริ่มเบาบางลงแล้วครับ นี่บ่าวทิวไปย่างไปนำทางแล้วพ้ออันนี้เหี่ย เดี๋ยวสิไปหาไม้มาใส่เฮ็ดแนวตักครับ โอ้ พอดี โชคดีแฮง มาครับพี่น้อง กำลังฮ้องเลยครับน้อง ได้แนวตักมาแล้วครับ อยากคิดครับ แบบนี้ สุดลอยลงอยู่ เบิ่งๆ ครับพี่น้อง นั่นๆๆ เห็นบ่เนี่ย นี่แหละครับ หม่องบ่าวทิวมาจอบทีแรก เอามันบ่ได้ เอ้า ใส่อีกรอบอ่ะ นี่ แมงเม่ามาอีกแล้ว ว่าจะเปิดไฟครับ ตัวหนึ่ง โอ้ แมงเม่าหลายแฮง เอ้ย ตัวบักเอฟเลยตัวนี้ นี่ โอ้ย ไข่ออกแน่แล้วเด้นี่ ท้องแปรแล้ว ตัวหนึ่งครับนี่ ปลาไฟไหม้ครับ นี่ อึ่งเผาครับพี่น้อง เอฟเอฟครับ เอฟเอฟ ขนาดมื้อฝนบ่ตกยังปานนี้ครับ ถ้ามาแต่วานเนาะ โอ้ย คือสิคัก อีกตัวหนึ่งครับ กำลังนั่งกินแมงเม่าเลยนี่
นั่งจอบอึ่งครับ นี่ ลอยอยู่ อึ่งเขียดตะปาดเลย โอ้ย เขียดตะปาดเยอะครับพี่ อึ่งก็มีครับ แต่ว่าบ่หลาย มันเฝ้าฮ้อง มันได้คู่กันเบิดแล้วมั้ง หายแล้วพะแยงฮ้องครับ เสียงสิมาอีกเนาะ ข่าวกันปิดไฟแล้วครับ แมงเม่าก็หลายหลายครับพี่น้อง สองตัว ว่าหั่นกำลังฮ้องใส่กันครับ กำลังโค้มกันเด้อบัด เขียดตะปาดก็หลายหลายแถวนี้
นี่ครับ อึ่งเผาเซาฮ้องเลย หาเลาะจับอึ่งโคกครับ อ๋อ ท้องมันยังคือแก่นๆ มีแต่แมงเม่าบ่จักนี่ครับนี่ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่กว่าอยู่ทางบ้านอยู่ครับนี่ อีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ย นี่ อึ่งหวายครับ นี่ ชึบ นี่กระดูกอ่อนกินง่ายครับ เห็ดปวกไข่น้อยครับ นี่อึ่ง แมงเม่าเข้าปากเทิงคนเทิงอึ่งครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ เอ้ย ชึบ นี่ครับ ครับพี่น้องเนาะ อุ้ย อีกเลย น้องน่ะ โอ้โห เอาไป เอาไป เห็นพี่น้อง กำลังหานี่อยู่ครับ โอ้ย มันโค้มกันเลย โอ้ ขนาดนี้
เดี๋ยวเพิ่งอื้อนี่ โอ้ย ครับพี่น้อง น้องน้อยๆ นี่ โอ้ ไข่เอกครับ ขอบคุณ โอ้ย สองตัว นี่ โอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้องครับ หนองนี่ครับพี่น้อง ฮ้องคักขนาดเลย ข้าจะไปไต่นำฮ่องครับ ข้าจะไปไต่นำฮ่องครับ นำหนองก็มีคือกันครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ ไข่เต็มฮ่องเลยครับ โอ้ ไปแล้ว มาถามขึ้นครับ พี่น้อง โอ้ย พี่ ไข่ใหญ่เลยครับ โอ้ หมดสองสามเทื่อครับ สามสี่ได้เลย เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้ว เที่ยงคืนเคิ่งพอดี มาครับ มาเบิ่งผลงาน โอ้ย อึ่งเผาอึ่งหวายครับ หลายอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวบ่าวทิวสิแยกอึ่งหวายมาใส่ถังนี่ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย บางโตก็ไข่ บางโตก็บ่ทันไข่ครับ บางโตก็ไข่ออกแล้วนะครับ อึ่งหวายก็มีครับ เดี๋ยวแยกไปก่อนเนาะ อึ่งหวายจะเป็นตัวน้อยๆ เนี่ย อยู่บ่คือกัน อึ่งหวายอยู่โคก อึ่งเผานี่อยู่นำหนองน้ำ บางโตก็อยู่นำขี้ดินทราย ใดสนใจก็ทักมาถามบ่าวทิวได้เด้อ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ อึ่งเผากับอึ่งหวายเฮามื้อนี้ นี่ มีแต่อึ่งเผาครับ นี่ถ้าไปมื้อวานนี่แฮงสิได้หลายกว่านี้ครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ฝนบ่มีจักเม็ดครับ ไปไต่เอาทีหลัง น้ำหลายขนาดครับ สิมาเบิ่งอึ่งหวายครับ นี่ อุ้ย หลายคือกันครับ ตัวนี้อึ่งโคกครับ มันบ่ได้มักอยู่นำหนองครับ มันอยู่เทิงฝั่งครับ ตัวนี้แยงตาเอา เขาเอิ้นอึ่งโคกครับ ไต่อึ่งโคก อึ่งตาเนาะ นี่แหละครับ อึ่งหวายครับ ถือว่าหมานคักขนาดนะครับมื้อนี้ ผู้ใดสนใจจั่งใดก็ทักมาถามได้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็หมานแฮงอยู่ครับ ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ